สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา present งานในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์นะครับของเขตส่งเสริมอ้อยที่ 4 นั่นเอง ซึ่งก็เป็นเขตผมเองนะครับ ก็มาเริ่มสไลด์แรกกันเลยนะครับ ตามนโยบายทุกปีนะครับ บริษัทของผมเนี่ยจะมีการจัดประชุมนะครับ เพื่อกำหนดเป้าหมายครับผมและก็มอบหมายให้แต่ละเขตนะครับ ได้ทำการ ส่งเสริมชาวไร่เพื่อหาอ้อยเพิ่มนะครับ เข้าโรงงานนะครับ ตั้งแต่ก่อนวันที่จะเปิดหีบนะครับ ถึงวันปิดหีบนั่นเองนะครับผมซึ่งก็อยู่ในช่วงประมาณเดือนธันวาถึงมีนาคมของเดือนถัดไปนะครับ ซึ่งตารางเนี้ยผมก็ได้ทำการสมมติฐานข้อมูลขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่าบริษัทผมไม่สามารถเอาข้อมูลจริงมาเผยแพร่ได้นะครับ ก็จะกำหนดมาให้แต่ละเขตนะครับ ตั้งแต่เขต1ถึงเขต5นะครับ มีเป้าหมายดังนี้ดังนี้ดังนี้นะครับผมและผมนะครับอยู่เขต4นะครับ ก็ซึ่งมีเป้าหมายนะครับที่ต้องหาเพิ่มนะครับ ก็คือ 4,000 ไร่นั่นเองครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย เขตผมเนี่ยมีส่งเสริมอยู่ประมาณ 3,000 ไร่นะครับ ซึ่งก็แปลว่าผมต้องหาเพิ่มอีก 1,000 ไร่นั่นเองครับนะครับสไลด์ต่อไปนะครับ ผมก็จะพูดถึงในเรื่องของการ SWOT นะครับ ถึงปัญหา และโอกาสรวมถึงจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนด้วยเนี่ยของเขตผมนะครับ ก็ ขอพูดคร่าวๆพอแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่พอเวลา จุดแข็งเนี่ยแน่นอนว่าเขตผมมีในเรื่องของการส่งเสริมที่ดี แล้วก็เครื่องมือเกษตรที่ทันสมัยด้วยครับ เข้ามาช่วยเหลือรวมถึงเทคโนโลยีด้วยครับ แล้วก็จะมีพนักงานนะครับ คอยลงประจำพื้นที่อยู่สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็จะพูดถึงในจุดอ่อนก็จะมีพนักงานอาจจะไม่เพียงพอครับผมแล้วก็เรื่องของเอกสารที่มันล่าช้าด้วยครับ โอกาสเนี่ยก็คือแน่นอนครับเขต4นะครับเป็นเขตใหญ่ที่ค่อนข้างได้รับความไว้ใจจากเกษตรกรหลาย ๆ ที่เลย แล้วก็โชคดีด้วยที่จัดตั้งพื้นที่อยู่ในที่เกษตรกรอยู่เยอะมากครับ ก็จะมีชาวไร่รายใหญ่ด้วยเข้ามาร่วมด้วยนะครับ แล้วก็พูดในเรื่องของอุปสรรคนะครับ ชาวไร่ที่ไม่มีหลักทรัพย์มาค้ำประกันนั่นเองครับผม ซึ่งชาวไร่ที่ไม่มี หลักทรัพย์เนี่ยเราก็จะมี การตั้งจัดตั้งนะครับ กลุ่มค้ำครับร่วมกันนะครับผมจะมีเงื่อนไขอยู่อย่างนะครับ การจัดกลุ่มค้ำก็คือว่า ชาวไร่ที่จะจัดกลุ่มค้ำด้วยกันเนี่ยจะต้อง อยู่ในการดูแลของพื้นที่เขตนั้นนะครับ สมมุติเขต4นะครับ ชาวไร่อยากจัดกลุ่มค้ำนะครับ ก็ จะต้องเป็นชาวไร่ด้วยกันเองที่อยู่ในเขต4เท่านั้นนะครับ แล้วก็ต้องทำอ้อยด้วยนะครับ แล้วก็พูดถึงในเรื่องอุปสรรคหลัก ๆ เลยอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมครับ ถ้าเกิดแห้งแล้งเนี่ยไม่มีน้ำให้อ้อยแน่นอนครับ ก็จะ ค่อนข้างเป็นอุปสรรคสำคัญเลย แล้วก็มาพูดถึงในกลยุทธ์แรกนะครับ ผมก็คือเรื่องของ จุดแข็งและโอกาสนะครับ ทางบริษัทผมเนี่ยก็จะมีนโยบายเพื่อให้เขตนะครับ ไปเสนอต่างๆนะครับ ให้กับกลุ่มเกษตรกรนะครับทั้งเรื่องของปลูกอ้อยฟรี มีเงินช่วยเหลือด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีการส่งเสริมปุ๋ยฟรีด้วยครับผม ปุ๋ยฟรีนี่จะให้ตามพื้นที่นะครับ เช่น มี10ไร่ เราก็อาจจะส่งเสริมให้อยู่ประมาณสัก20กระสอบอะไรประมาณนี้ครับผม ก็จะมีพนักงานนะครับ คอยประสานงานให้กับชาวไร่รายใหญ่ด้วยนะครับ เพื่อจัดประชุม ในหมู่บ้านนะครับเพื่อให้เกษตรกรที่เขายังไม่สนใจมาทำอ้อยเนี่ยเพื่อหันมาทำอ้อยด้วยนะครับ และกลยุทธ์2ครับเรื่องของจุดอ่อนและโอกาสก็พูดถึงก่อนหน้านี้ก็จะพูดถึงเรื่องที่พนักงานเขตผมยังน้อยเกินไปใช่ไหมครับก็แน่นอนครับ <laughs> เราก็จะต้องมีการเพิ่มพนักงานครับเพิ่มพนักงานขึ้นมาแล้วก็อาจจะต้องมีการนำเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้แทนเอกสารด้วยนะครับผม แล้วก็การให้ชาวไร่รายใหญ่นะครับเป็นกระบอกเสียงให้ด้วยนะครับ และข้อ3ครับคือกลยุทธ์ของด้านจุดแข็งและอุปสรรคนะครับการควบคุมศัตรูพืชครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันครับ แล้วก็จะมีแต่ละจุดเนี่ยก็จะมี นักวิจัยคอยแบบว่าประจำการด้วยนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของรถไถขนาดเล็กใช่ไหมครับ24ถึง33แรงม้านะครับเพราะว่า ชาวไร่รายเล็กบางรายเนี่ย ระยะล่องเขา ค่อนข้างที่จะ รถไถใหญ่ลงไม่ได้ครับซึ่งเลยต้องเอารถไถเล็กเข้าไปช่วยในพื้นที่ของเขานั่นเองนะครับ และกลยุทธ์ที่4นะคะก็พูดถึงเรื่องของด้าน จุดอ่อนและอุปสรรคนั่นเองนะครับผมซึ่ง ก็ แน่นอนครับว่าทางเขตส่งเสริมเนี่ยส่งเสริมของเขต4เนี่ยก็จะมีการพัฒนานะครับการส่งเสริมให้ดียิ่งขึ้นและมีคุณภาพด้วยนะครับแล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือแบบความน่าไว้วางใจให้กับเกษตรกรด้วย แล้วก็จะมีการส่งหน่วยชลประทานนะครับมาดูแลข้อมูลในแหล่งน้ำมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นผลสำเร็จนะครับอ้างอิงจากข้อมูลที่เกิดจริงของปีที่แล้วนะครับก็จะเห็นได้ชัดว่าเขต4นะครับเป้าหมาย 4,000 ไร่ แล้วต้องได้อ้อยอยู่ที่ประมาณ 45,000 ตันนะครับก็สามารถทำการบรรลุเป้าหมายได้ก็คืออยู่ที่ 4,751 นะครับก็ได้อ้อยอยู่ที่ประมาณ 47,136 ตันนั่นเองนะครับผมซึ่งผลต่างก็จะมีแยกออกมาให้เห็นได้ชัดนะครับซึ่งเขต4นะครับสามารถบรรลุเป้าหมายไปได้อยู่ที่ 105% นั่นเองครับ และความคิดเพิ่มเติมนะครับผม ได้มองรวมๆของกลยุทธ์ที่เขต4เลือกใช้เนี่ยนะครับมันก็คือ การรู้ว่าเวลาใดควรทำอะไรนะครับหรืออย่างไรก็แล้วแต่นะครับอาจจะต้องมีการกำหนดกลยุทธ์เป้าหมายย่อยกันนะครับย่อยๆหลายๆอันเลยนะครับ เพื่อที่เป้าหมายเนี้ยที่ต้องทำให้สำเร็จทั้งหมดเนี่ย มันก็อาจจะไปบรรลุ ให้กับเชิงเป้าหมายใหญ่ได้เหมือนกันหรืออาจที่จะเรียกประมาณว่าการคิดเชิงกลยุทธ์ในเรื่องเล็กๆอาจเป็นการวางแผนความคิดในส่วนของเรื่องใหญ่ๆได้เช่นกันครับผม นี่ก็คืองานที่ผมมา present ในวันนี้นะครับก็ขอจบการ present เพียงเท่านี้ครับ